คนก็รอนะคะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศว่าเข้าสู่หน้าฝนเมื่อไหร่ค่ะซึ่งหลายๆคนบอกว่าภัยแล้งแล้วก็ฝนทิ้งช่วงในตอนนี้ส่งผลกระทบจริงๆนะคะสัปดาห์ก่อนเรารายงานนะคะว่าจังหวัดแพร่เนี่ยมีการแห่นางแมวเพื่อขอฝนล่าสุดมีรายงานนะคะคุณผู้ชมสำนักจุฬาราชมนตรีค่ะทำหนังสือถึงประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วประเทศเชิญชวนพี่น้องชาวมุสลิมร่วมกันละหมาดขอฝนซึ่งในส่วนกลางก็จะมีพิธีในวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้ค่ะ เพจ เฟซบุ๊ก ของสำนักจุฬาราชมนตรีโพสต์หนังสือที่ส่งถึงประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วประเทศโดยใจความระบุนะคะว่าสำนักจุฬาราชมนตรีขอเรียนเชิญประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วประเทศได้เชิญชวนพี่น้องมุสลิมร่วมกันละหมาดขอฝนในพื้นที่และช่วงเวลาที่เหมาะสมโดยช่วงหนึ่งระบุนะคะว่าด้วยสภาพภูมิอากาศในห้วงเวลานี้ร้อนระอุเกิดภัยแล้งและแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคในหลายพื้นที่เหือดแห้งอันมีสาเหตุจากฝนทิ้งช่วงไม่ตกตามฤดูกาลจึงทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวได้รับความเดือดร้อนอย่างมากพร้อมยังได้ระบุนะคะว่าในส่วนกลางได้ให้มีการจัดรวมตัวเพื่อละหมาดขอฝนในวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา ณ ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติถนนคลองเก้า แขวงคลองสิบ เขตหนองจอก กรุงเทพมหานครโดยทางสำนักจุฬาราชมนตรีค่ะยังได้แนบลิงก์วิธีการละหมาดขอฝนแล้วก็บทดูอาหรือว่าบทขอพรซึ่งมีความยาวสามหน้าก็คือก็แนบเอาไว้ในโพสต์เนี่ยค่ะสามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยในแต่ละจังหวัดนะคะ
ครับ